เฮ้ยเล่นแม่งเลยปะนายอ่ะต้องระวังพวกไอ้บอมพวกนั้นน่ะมันนิสัยไม่ดี iPad นี่หว่าเอามาดูดิ
แน่จริงอ่ะตัวตัวกับเราป่ะ
ถ้าเรายังยืนอยู่แบบเนี้ยมันเสียเปรียบนะ
นี่เว้ย เฮ้ยนั่นรถใครอ่ะ
เฮ้ยนั่นมาดาก้าปะ
กลับมาทั้งทีอ่ะทำตัวโคตรอดรวยเลยว่ะ
นั่นเด็กลูกพี่ แม่โคตรน่าหมั่นไส้เลยว่ะ
คิดว่าฉีดน้ำหอมอ่ะคิดว่าแม่งเท่มากมั้ง
ใครอ่ะ ดาก้าปะเหมือนว่าเคยเรียนที่นี่นะแต่ว่าไปเรียนต่างประเทศมาแล้วก็เพิ่งกลับมาอุ้ยโคตรหล่ออ่ะ
เฮ้ยเล่นแม่งเลยปะ
จัดไปลูกพี่
เฮ้ย โอ้ย มาเต็มเลยพี่มานั่งก่อนดีกว่า นั่งก่อนเลยเนี่ย
โอ้ยกลับมาตอนไหนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้นายกลับมาเมื่อไหร่อ่ะไม่เห็นบอกเลย
เอาก็เราเพิ่งมาถึงอ่ะนี่เราจะมาเล่นกับพวกเราแล้วนะ เฮ้ย โอ้ดาก้านี่นายไปทำอะไรมาเนี่ยหอมจังเลย
เราค่อยคุยกันดีกว่าขึ้นเรียนก่อน
ไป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 โอ้จะสายแล้ว
ได้เวลาสอนแล้วสิ เสียงดังจัง เงียบ เงียบหน่อยค่ะ โอ๊ย เงียบไม่ฟังกันเลย ไม่เคยเจอกันหรือไง วันนี้เรามีเพื่อนใหม่มาแนะนำนะคะไหนดาก้าลุกขึ้นยืนสิ เขาชื่อดาก้าเขาเพิ่งย้ายมาแต่อาจมีบางคนเขารู้จักกันแล้วนะคะ ดาก้านั่งลงได้ค่ะ มาเริ่มเรียนกันได้หยิบหนังสือขึ้นมาทุกคนเปิดหน้าที่20
สมุด มันไม่มีอ่ะ ดังนั้นมาพบกับ iPad ก็แล้วกัน
โหทำเป็นเด็กนอกว่ะ จะอวดอะไรนักหนาวะ
เออ พอคิดว่ามี MacBook แล้วเก่งมากมั้ง
ไอหมอนี่มันคิดว่าเปิดคาเฟ่ในห้องเรียนได้มั้ง
อวดนักเหรอ เดี๋ยวตบ iPad แม่งหน่อยดีกว่า <laughs>
ตัวหนังสือค่ะ20 20โอเคโอเค ดาก้า เธอไม่มีสมุดเหรอ
ไม่มีครับพอดีผมไปเรียนนอกแล้วใช้แต่คอมอะครับ
ที่นี่เขาไม่ใช้คอมจดกันหรอกนะ พรุ่งนี้เอาสมุดด้วยนะ
ออกมา
เฮ้ย พรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาเอากระติกน้ำกับกาแฟมาด้วยนะ จะได้รู้ว่านั่งคาเฟ่
มันกลัวไม่รู้ว่าบ้านมันรวยมั้ง
รวยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตั้งใจฟังหน่อยสิ จดตามที่ครูบอกนะคะ อ่ะหมดเวลาเรียนแล้วค่ะ ทำการบ้านมาด้วยล่ะ
เฮ้ย ไปดีกว่า เฮ้ยดาก้า นายต้องฟังนะ นายอ่ะต้องระวังพวกไอ้บอม พวกนั้นน่ะมันนิสัยไม่ดี แล้วมันจ้องจะเล่นนายอยู่ด้วย
เอ้าทำไมอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่นายระวังไว้นะ มันชอบรังแกคนอื่นอ่ะ
เออไม่เป็นไรเรารู้มวยกับคาราเต้
ดาก้ายังไงนายก็ระวังตัวด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยพวกเราต้องไปฝ่ายปกครองก่อนน่ะเราโดนเรื่องมาสายน่ะมาสายทุกวันเลย โอเคเพื่อนดูแลตัวเองดีๆเจอกันตอนเที่ยงนะ
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
เอาเที่ยงนะ เดี๋ยวกัน เฮ้ยไอ้ยิก
เฮ้ยอยู่ก่อนดิรีบไปไหนอ่ะคุยกันก่อน
เฮ้ยเด็กใหม่ iPad นี่หว่าเอามาดูดิ น่าเอาไปจำนำอ่ะน่าจะได้สัก 2-3 พัน นายมีบัตรประชาชนปะ
มี หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยไม่ได้อันนี้เราเพิ่งซื้อใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดด้วยเนี่ย
อยากได้เหรออยากได้ก็หยิบดิ
รุ่นใหม่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยก็บอกแล้วจะเอาไปจำนำ
โทษพี่ผมหมั่นไส้มัน
วันหลังแล้วกันเอามาเอามา
ไปแล้วพี่
โด
เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ แตกเลยอ่ะ โหเปิดไม่ติดเลยอ่ะพังเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
อะไรอ่ะไอ้สามคนนั้นมันอยู่ในแพดของเราอ่ะจากชั้นสองเลยอ่ะ
เฮ้ยเราบอกแล้วให้นายระวังตัวนะก้า
ของใหม่เลยอ่ะ
โอ้โหดูมันทำกับนายดิ
มันพังหมดเลยอ่ะ
มองอะไรกันเดี๋ยวก็แดกตีหรอก
ขี้ฟ้องว่ะ
มีมองมีมองยังมีมอง
เฮ้ย เล่นแม่งเลยปะ
จัดดีรออะไรอ่ะ
เฮ้ยทุกคน ใจเย็นก่อน เราว่านะเวลาเนี้ย เราต้องกินข้าวกันก่อน
โอ้โหตุลา
เราหิวอีกแล้วอ่ะ
ตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยอยู่ประจำอ่ะตลอดเลย
โอ้กองทัพต้องเดินด้วยท้องไหมอ่ะ
ก็จริงอ่ะไป
กินข้าวก่อนเพื่อน กินข้าวอยู่ข้าวครับ มาข้าวครับ มาเลยมาเลย
อ้าวและเราจะนั่งตรงไหนอ่ะ
ดาก้าดาก้านายมานั่งกับเราไหมจะนั่งตรงนี้หรือจะนั่งในใจเราก็ได้นะ แหมแหมแหม เห็นผู้ชายทำเป็นละลิกละลีโอ้โห
อ๋อ ขอบใจครับแต่เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ก็ได้ครับเฮ้ยงั้นเราขอนั่งด้วยนะ ได้ขอบใจเพื่อน
จะตกแล้ว
นั่งตรงนั้นหรอ
มากิน
โอเคเอ้ยกินข้าวนะโอ้ย
กินแตงไหมกินแตงไหม
ไม่กินไม่กินเอาเลย
เป็นไงนะบอกให้เอาไอ้เป็ดไปจำนำ ลอกโยนไม่บอกเพื่อนเลยเห็นไหมเนี่ยข้าวมันไก่หนึ่งจานกับ3คนเนี่ย
โอ้ก็ลืมตัวช่างมันเถอะกินกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งให้ข้ากินก่อนข้าเป็นหัวหน้า เฮ้ยตูนเอาน้ำแดงมาหน่อยดิ
ครับไอพี่บอม ลูกพี่ที่ลูกพี่ให้พวกผมเอาน้ำมาให้แล้วลูกพี่ไม่กินลูกพี่เอาไปทำอะไรเนี่ย
มีแผนว่ะ สารแม่งเลย
เฮ้ย สนุกเลยเท่
โอ้รวยนะ เจออย่างนี้สักหน่อย
อุ้ย เฮ้ยนี่ทำบ้าอะไรวะ
แบบนี้มันหาเรื่องกันนี่หว่า
เฮ้ยทุกคนใจเย็นก่อน
จะให้ใจเย็นได้ไงดูมาทำกับพวกเราดิ
เฮ้ยครั้งนี้เราไม่ยอมแล้วนะ
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ยอยากอะไม่เราไหวเราไหว
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นทะเลาะกันนี่หว่า หยุดนะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้ว ทำไมเสื้อผ้าสีแบบนี้ฮะ ฉันถามทำไมไม่ตอบ
ก็พวกนี้ครับ มันมาสาดน้ำใส่พวกผมก่อนเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับเขาทำให้แผ่นผมพังด้วย
ไม่ต้องมาพูด ฉันจะทำโทษพวกเธอไปยืนกลางสนามเดี๋ยวนี้ เร็ว บอกให้ไป ปฏิบัติ ยังอีกเร็วๆหน่อย อ้าว แล้วพวกเธอหัวเราะอะไรกันน่ะ
พวกหนูเหรอคะ
เห็นเพื่อนทะเลาะกันแต่ไม่ยอมห้าม พวกเธอด้วยไปเดี๋ยวนี้ หาเรื่องกันทุกวันเลย กลางจนกว่าฉันจะให้หยุด ได้ยินไหม สั่งให้มาเรียนไม่เรียน ยังเป็นนักเลงกันอยู่ได้ ไม่ต้องยิ้ม
เฮ้ย เมื่อกี้ยังไม่เคลียร์กันเลยนะไอเด็กใหม่
ก็พวกนายอ่ะทำก่อน
หลังเลิกเรียนอ่ะมาเจอกันหลังตึกเก่า
เออก็ได้นะ เราไม่ติดหรอก
เปรมเพื่อน เองว่าเด็กใหม่คนนั้นน่ะ จะกล้ามาตามคำท้าของลูกพี่บอมเปล่าวะเพื่อน
ไม่รู้อ่ะ หายหัวไปเลย หาไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงพวกมันมากันแล้ว
แล้วไหนอ่ะลูกพี่พวกนายอ่ะ
เฮ้ย ข้าอยู่นี่ เฮ้ย คิดว่าฉันกลัวเหรอพวกนายมาเยอะขนาดเนี้ยเรามีแค่3 คนอะมันหมาหมู่นี่หว่า แบบนี้มันยุติธรรมเหรอ
แต่พวกเราไม่ได้หมาหมู่อย่างที่นายคิดนะ พวกนาย3 คนอ่ะ เราเอาอยู่ แน่จริงอ่ะ ตัวตัวกับเราป่ะ
เฮ้ย ปากแจ๋วอย่างเงี้ย รับประทานส้นตีนเราหน่อยป่ะ
เฮ้ยนุ่นพี่แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าพวกมันจะไม่ลุมเรา
เฮ้ย พวกเราไม่เล่นสกปรกเหมือนพวกนายหรอกนะเว้ย หรือว่าพวกนายกลัววะ
ลูกพี่ ผมขอก่อนเลยละกัน ผมหมั่นไส้ว่ะ
โอเค
รุ่นใหม่ด้วยอ่ะ
ได้อะ
นี่นายเป็นคนเริ่มก่อนนะ
เฮ้ย ไปเอามันมาดิ
นี่
โอ้ยโทษทีว่ะเพื่อน
มาตาฉันเอง
เฮ้ย แต่ข้าเอง
เอางั้นนะลูกพี่
บอมอ่ะ ดาก้า นายระวังไอ้นี่มันเก่งมากเลยนะ
ไม่เป็นไร เราอะเรียนคาราเต้กับมวยไทยเราไหว
เองโดนแน่ลูกพี่ฉันของขึ้นแล้ว
นี่นายพร้อมโดนส้นตีนเราแล้วใช่ปะ
นายจะคุยหรือนายจะดวลกับฉัน
เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยลูกพี่
ไปดูลูกพี่ก่อนดิ
เออ เฮ้ยลูกพี่เป็นไงบ้างเฮ้ยฉันฝากไว้ก่อนเถอะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเจอกันแน่เอาเฮ้ยยืนมืออะไรไม่ช่วยนี่
ดูสภาพพวกมันดิ
หนักหนัก
อย่าฝากไว้นานนะเว้ย เมื่อย
สงสัยเรื่องเนี้ยไม่จบง่ายๆแน่ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
นายไม่ต้องมองหาพวกมันหรอก ตั้งแต่มันโดนนายเล่นอาทิตย์ก่อนอ่ะ2-3 วันแล้วไม่เห็นหัวพวกมันเลย
เออใช่ มันน่าจะกลัวนายแล้วแหละ
โอเค
เงียบเงียบหน่อยหยิบหนังสือขึ้นมา พร้อมเรียนได้แล้ว เธอเนี่ยนะมาเรียนวันแรกก็สร้างเรื่องเลยถ้ามีครั้งต่อไปอะนะ ฉันจะสั่งพักการเรียนพวกเธอและจะเรียกผู้ปกครองมาพบ เข้าใจไหมหัวนี่อีกนะ ไอ้หัวหยองด้วย ไอ้น้ำพุได้ยินไหมไอ้หัวสั้นเป็นกระเทยหรือไงใส่ต่างหูมาทำไม นี่มันโรงเรียนนะ จะมาเป็นนักเลงอย่างนี้ไม่ได้นะ เข้าใจไหม ได้ยินไหม ดังๆ เปิดหนังสือหน้าที่19เร็วๆสิ อ่านพร้อมเพรียงกัน
สบายใจหน่อยเราไม่มาเราไม่อยากมีเรื่อง
นี่ขนาดไม่อยากมีเรื่องนะเนี่ย
จริงดูดิทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอก มา
จัดเต็มอ่ะ
จริง
เอ้าก็จะให้เราทำอะไรอ่ะเราแค่ป้องกันตัว
ครับป้องกันตัว
จริงๆเราอยากตั้งใจเรียนให้จบให้ไวอ่ะ
เฮ้ยกลับบ้านกันเถอะเพื่อนนี่ก็เย็นแล้ว
อ่ะ
ดาก้าเย็นนี้ไปกินชาบูป่ะล่ะ
ไปดิป่ะ
โอ้ยอยู่ต่างประเทศมีชาบูเปล่า เฮ้ย
มันใช่อันธพาลอาทิตย์ที่แล้วปะ
เฮ้ยทำไมมาคนเดียวอ่ะ
โอ้โหสงสัยเพื่อนมันกลัวจะหนีไปมาคนเดียว
มันนี่ ได้อ่ะ
อะไร
เฮ้ยเจ็บคอเหรอ
เรามีกี่ทีน่ะ2 4 6 8 10โอ้ย12โอ้ เฮ้ยไม่เข็ดเหรอวะถามจริง สงสัยไม่เข็ดอยากโดนซ้ำอีกวะ เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
เข้าโรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาล โอ้ยรถสวยดีนี่
ไป
มันมาเยอะจังอ่ะเฮ้ย มันมาจากไหนอ่ะเฮ้ย
ถ้าเรายังยืนอยู่แบบเนี้ยมันเสียเปรียบนะ
ใช่ ถ้าเรายืนอยู่แบบเนี้ย โดนลุมเละแน่เลย
เราจะเอาไงอ่ะ
มันอาจจะเอามอเตอร์ไซค์มาชนเราก็ได้
ไม่เราจะเอาไง
เราต้องแยกไปคนละทางปะ
โอเค
เดี๋ยวเราล่อไปคนหนึ่งนับ1 ถึง 3วิ่งพร้อมกันเดี๋ยวปะ
ได้เลย
1 2
เฮ้ยรอเลยนะตามดิ
เฮ้ยอ้วนหยุด
แคบแคบ
จอดจอดจอดเฮ้ยหยุดด้วยหยุดด้วยเอาแม่งเลยดีกว่า
ตูนไปตูน
ขึ้นมาดิแน่จริงอ่ะ
ตามไม่ได้ไงวะไอหัวส้มจะหนีไปไหน
คิดว่าหัวส้มแล้วเจ๋งเหรอเจ๋งไม่เจ๋งก็ลองดูดิ
รอบนี้อ่ะมาแก้แค้นแล้วนะ มา มา
ไปไหนอ้วน
ครับขอตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักกันไป นี่ไหวเปล่า ไหวเปล่า ลงมาดิ เฮ้ย ไอคิวปิงมาทางนี้คนเดียวก็โดนเนี่ยฮะ โอ้โห ลุย
เฮ้ย
เจ๋งก็เข้ามาดิ
เข้ามาดิ เล่นของหนักอ่ะของแค่เนี้ย
ยิงก็ได้วะ
นี่เป็นไง ยิงมาแค่นั้นเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อน
แค่นี้เหรอวะ
คนอย่างนายอ่ะ ไม่มีอะไรให้หนีเว้ย
กระจอกเว้ย
จอก
พี่ ฮะอะไรอ้วน มาดิลุกมาดิ
เอ้ยอะไรปล่อยนะเว้ย
จับดีๆด้วย ล็อกดีๆนะ
โอ้ย
ตูนทำแล้วเนี่ย
โทษทีว่ะคู่หูไม่ได้ตั้งใจเพื่อน
เฮ้ยรอกันเสร็จยัง เจอมาไม่ตายแล้วหรอเป็นไง เฮ้ยบัดเวียงควาย เป็นไงโดนเข้าไปมึนเลยดิเจอท่าไม่ตายข้าหน่อยขุนค้อนพี่ข้า เป็นไงล่ะท่าไม่ตายข้า
โดนจุดสำคัญ
เจ็บ โอ้โหเป็นไรเบา เราจะทะเลาะกันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย โชว์ความเป็นทีมเวิร์กของเราให้มันเห็นดีกว่า ลุยเลยพวก
ไปเว้ยไปวะ
มา ทีมนะ ตูน ล็อกดีๆนะครั้งนี้ไม่พลาด
หมูเด้ง
อยากได้ยินมากคนเนี้ย
งงดิ ห้าหมูเด้ง
ท่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำกูหูจะหนอ
เตะมา ฮ่าฮ่าไม่ได้เตะนี่เว้ย กระจอก
ครูครับครูครับตรงนู้นตรงนู้นเขาตีกันครับครู
ตรงไหนมั่ง
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นครับ
ไหนพาครูไปดูสิ
ได้ครับนี่ครับครูครับพี่รุ่นพี่เขาตีกันเต็มเลยนี่ครับนี่ครับครู
ไม่ได้แล้วเราต้องโทรหาสารวัตรนักเรียนก่อนฮัลโหลสารวัตรนักเรียนคะช่วยมาดูเด็กตีกันหน่อยค่ะ
รับทราบครับว2เดี๋ยวรีบไปครับ
เราไปก่อนหนูเดี๋ยวโดนลูกหลงไปไปไป
เฮ้ยหยุดหยุด หยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด เฮ้ยหยุด
นี่เลยค่ะ
ทำอะไรกันนะฮะนี่มันโรงเรียนนะนั่งลง นั่งดิ ยกมือขึ้น ไม่กลัวกฎโรงเรียนเลยใช่ไหมเนี่ยฮะพวกแกเนี่ย มือไขว้หลังดีๆพ่อแม่ส่งให้มาเรียนมาทะเลาะกัน ข้าวก็กินหม้อเดียวกัน แกอีกคนนึง สร้างแต่ปัญหา ชอบรังแกเด็กใหม่นักเหรอ ทำตัวให้มันดีๆหน่อยพวกนายเนี่ยเอาลุกลุกได้ไวๆเฮ้ยหยุด นั่งเลย นี่มันอะไรกันนะฮะพวกเองเนี่ยพ่อแม่ให้มาเรียนทะเลาะกันอีกแล้วเมื่อกี้ตรงนั้นก็คู่นึงแล้ว
ครับ
พ่อแม่ให้ไปเรียนมาเนี่ยเอามือมา พูดดีๆไม่ค่อยรู้เรื่องนะพวกแกเนี่ย เกเรนักนะสร้างแต่ปัญหาเยอะจริงๆเลยเอาลุกดิ รออะไรอ่ะไป
พวกเธอรู้ไหม ที่พ่อแม่พวกเธอส่งพวกเธอมาเรียนเนี่ยเพราะอะไร เขาอยากให้พวกเธอมีชีวิตที่ดี มีความรู้ที่สูงสูง มีงานการทำดีแต่พวกเธอกลับมาเป็นนักเลงแบ็คแฮม อับดุลพวกเธอรู้ไหมว่าสิ้นปีเนี่ยพวกเธอจะโดนไล่ออกอยู่แล้ว แต่ยังกลับมาทำตัวแบบนี้ เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ กินข้าวหม้อเดียวกันเรียนที่เดียวกันแต่ไม่เคยสามัคคีกันเลย ฉันโทรไปบอกผู้ปกครองของพวกเธอแล้ว ฉันจะให้พวกเธอพักการเรียน1 อาทิตย์ และนั่งไปจนกว่า ผู้ปกครองพวกเธอจะมารับ เข้าใจไหม
เฮ้ยดาก้าพอเหอะ ถ้าเราขืนทำตัวนักเลงแบบเนี้ยไม่ตายก็ติดคุก
เออเราเห็นด้วย
จริงๆก็เป็นเพราะนายอ่ะ เราเลยหมั่นไส้นายเพราะนายอ่ะมี MacBook กับ iPad เราไม่มีเราก็ความฝันเราก็อยากเป็นหมอ
เฮ้ยนี่นายพูดจริงปะเนี่ยโอ้โหเรื่องแค่นี้แล้วนายไม่บอกเรา
จริงดิ
เฮ้ยงั้นเอาอย่างนี้ไหมตอนเสาร์อาทิตย์อะเดี๋ยวเราให้นายยืมเลยทั้ง MacBook ทั้ง iPad นายเอาไปใช้เลย
ได้เหรอ
ได้ดิ แต่ขอคืนด้วยนะ
ได้ งั้นที่ผ่านมาเราขอโทษนะ
เออไม่เป็นไร เอองั้นเรามาเป็นเพื่อนกันไหม
ได้
เฮ้
พวกนายเราก็ขอโทษด้วยนะเว้ยที่ไปทำกับพวกนายแบบนั้น เราขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอก
เราขอโทษละกันที่ใช้หมัดเครื่องควายใส่นายอ่ะ
เราก็ขอโทษนะเว้ยที่ใช้ขุนค้อนพิฆาตใส่นาย
ท่าอะไรของพวกมันวะเนี่ย
อันนี้นะที่สัญญา นี่ iPad อันนี้เราเอาไปซ่อมแล้วนะ และ MacBook ขอให้นายสอบเป็นหมอได้นะ
ใจมากเลยนะเว้ย ถ้าวันนั้นอ่ะเราขอนายตรงๆอ่ะ ก็ไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรอก
โอ้ยมันไรต่อยกันก็มันอยู่
เอาอีกไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอา joking joking
เด็กๆ คะ อันนี้คือการแสดงนะคะ เด็กๆ ทุกคนต้องตั้งใจเรียน มาเรียนให้สม่ำเสมอ และเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และอย่าตีกันเหมือนเด็กพวกนี้นะคะ มันก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยค่ะ มีแต่เสียกับเสียนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งของกระดิ่งค่ะ
แล้วก็กดติดตาม
กดกระดิ่งของกระดิ่งคืออะไรวะ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ